สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวจาก South China Morning Post นะครับ บอกว่าบริษัทด้านอากาศยานอย่างลิงคองเชนจิง ได้เปิดตัวขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงหรือว่า Hypersonic Guided Missile เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมีพิสัยทำการสูงสุดเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร และมีความเร็วสูงสุดที่ระดับ เจ็ด มัคด้วยกัน ขีปนาวุธรุ่นดังกล่าวที่ใช้ชื่อว่า วาย เค เจ หนึ่งพัน ได้รับสมญานามว่าขีปนาวุธเคลือบซีเมนต์ เนื่องจากมีการใช้วัสดุเกรดพลเรือนเช่นโฟมคอนกรีตในการเคลือบผิวต้านความร้อน ตามเอกสารที่ถูกนำมาเผยแพร่อย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ระบุว่าต้นทุนการผลิตต่อหน่วยของขีปนาวุธรุ่นนี้ ซึ่งประสบความสำเร็จในการทดลองรบและเข้าสู่การผลิตจำนวนมากแล้วอาจต่ำแค่ เจ็ดแสน หยวนหรือว่าประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลดังกล่าวได้ชี้ให้เห็นถึงความไม่สมดุลอย่างรุนแรงเมื่อเทียบกับอาวุธป้องกันของชาติตะวันตก โดยขีปนาวุธสกัดกั้นทางเรือ เอส เอ็ม ซิก เพียงลูกเดียว มีราคาสูงถึง สี่ล้านหนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแพงกว่า วาย เค เจ หนึ่งพัน กว่า สี่สิบ เท่า ขณะที่ระบบทาร์ดมีราคา สิบสองถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อขีปนาวุธสกัดกั้น หนึ่ง ลูก และขีปนาวุธแพทริออตแพคทรีที่ไต้หวันหวังจะจัดซื้อก็มีราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสน ถึง สี่ล้านสองแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อลูก ความไม่สมดุลระหว่างการโจมตีที่มีต้นทุนต่ำและการป้องกันที่มีต้นทุนสูงนี้มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงตรรกะและแนวคิดพื้นฐานของการทำสงครามในอนาคต ขีปนาวุธ วาย เค เจ หนึ่งพัน แสดงให้เห็นว่าศักยภาพการผลิตภาคพลเรือนขนาดใหญ่ของจีนสามารถนำมาใช้ผลิตเทคโนโลยีทางทหารระดับแนวหน้าด้วยต้นทุนที่ต่ำได้อย่างไร ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบจากลึกซึ้งต่อตลาดกลาโหมโลก ทางด้านเว่ยซงตู นักวิจารณ์ด้านการทหารได้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว บอกว่าหากขีปนาวุธนี้เข้าสู่ตลาดกลาโหมระหว่างประเทศจะมีศักยภาพในการแข่งขันที่น่าเกรงขามอย่างยิ่ง เนื่องจากหลายประเทศยังไม่มีเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเป็นของตนเอง และขีปนาวุธรุ่นนี้ด้วยพิสัยที่ทำการยาวนาน พลังทำลายล้างสูงและความสามารถในการเจาะทะลุทะลวงที่แข็งแกร่ง น่าจะเป็นสินค้าที่ร้อนแรงเนื่องจากราคาที่ถูกมาก หากมีการส่งออกอาวุธดังกล่าวอาจช่วยเสริมอำนาจให้ชาติขนาดเล็กสามารถท้าทายอำนาจทางทหารหลักได้ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ทั่วโลก และเป็นภัยคุกคามต่อเรือรบขั้นสูงเช่นเรือบรรทุกเครื่องบิน ยกตัวอย่างหากเวเนซุเอลาจัดซื้อขีปนาวุธจำนวนมากพอที่จะคุกคามเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนอกชายฝั่งของตน ก็อาจส่งผลให้สหรัฐนั้นต้องเปลี่ยนแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์เนื่องจากพิสัยการรบที่มีประสิทธิภาพของเรือบรรทุกเครื่องบินนิวเคลียร์อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร สนามรบในยูเครนก็มอบบทเรียนที่คล้ายคลึงกันเมื่อโดรนที่มีราคาเพียงไม่กี่ร้อยดอลลาร์สหรัฐสามารถบีบให้อีกฝ่ายของต้องใช้ขีปนาวุธที่มีมูลค่าหลายแสนดอลลาร์สหรัฐยิ่งไปกว่านั้นแม้ฝ่ายป้องกันจะเลือกทุ่มทรัพยากรจำนวนมหาศาลเพื่อปกป้องระบบป้องกันที่ครอบคลุม ฝ่ายโจมตีก็ยังสามารถใช้ขีปนาวุธราคาถูกจำนวนมากโจมตีพร้อมกัน ขณะที่อาจจะมีการแทรกขีปนาวุธที่มีศักยภาพสูงอย่าง ดี เอฟ สิบเจ็ด ที่ผลิตโดยผู้รับเหมาของรัฐบาลจีนเข้าไปในการโจมตีแบบผสมผสาน ในฐานะบริษัทเอกชนวิธีการที่บริษัทดังกล่าวสามารถใช้ประโยชน์จากเงินทุนเทคโนโลยีและบุคลากรเพื่อให้บรรลุการผลิตขั้นสูงจำนวนมากในราคาต่ำเช่นนี้เป็นหัวข้อที่ได้รับการสนใจอย่างยิ่งจากสาธารณชนของจีนบริษัทสามารถผลิตอาวุธล้ำสมัยที่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลได้โดยอาศัยช่องโหว่อุปทานเติบโตที่มีความเชี่ยวชาญทางเทคนิคโดยการเคลือบผิวต้านความร้อนของหัวรบโดยใช้โฟมซีเมนต์และส่วนผสมเกรดพลเรือนส่วนประกอบโครงสร้างสามารถผลิตด้วยหล่อขึ้นรูปและเปลี่ยนน็อตแยกตัวเป็นแบบระบบไฟฟ้าแทนนอกจากนี้ส่วนประกอบอื่นๆเช่นโมดูลกล้องและก็ชิปนำทางก็มีอยู่ทั่วไปและมีราคาต่ำในตลาดโดรนพลเรือนก็สามารถนำมาใช้ผลิตได้เช่นเดียวกันทางด้านวี่ตงประธานของบริษัทได้เขียนข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ว่าบริษัทนั้นกำลังยืนอยู่บนบ่าของยักษ์ใหญ่โดยน้อมรับผลสำเร็จของยุทธศาสตร์ Made in China และสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพด้านการผลิตของจีนนะครับเบื้องหลังความสำเร็จนี้คือการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่ครอบคลุมปรัชญาด้านการวิจัยและพัฒนาองค์กรห่วงโซ่อุปทานวิธีการจัดเก็บและบำรุงรักษารวมถึงรูปแบบการจัดหาและการจัดซื้อจัดจ้างแสดงถึงกระบวนการบูรณาการเทคโนโลยีกลาโหมแห่งชาติเข้ากับศักยภาพทางด้านอุตสาหกรรมในวงกว้างของจีนนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ขีปนาวุธ วาย เค เจ หนึ่งพัน หากว่าสามารถจำหน่ายได้ในราคาถูกจริงนั้นก็จะทำให้หลายประเทศให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ